เทคนิคหนึ่งที่คุณควรที่จะฝึกฝนตัวเองนะคะ เพื่อการพัฒนา เทคนิคง่ายๆที่ลองนำไปใช้ดูนะคะ ว่าถ้าคุณลองทำแบบนี้ดูแล้วเนี่ย คุณจะสามารถพัฒนาศักยภาพในตัวคุณเพิ่มขึ้นมาแบบที่คุณเองก็ไม่รู้ตัวเลยนะคะ คุณลองนำไปใช้ดูนะคะ วิธีการก็มีอยู่ว่านะคะ เวลาที่คุณนะคะประชุมนะคะ คุณเคยสังเกตไหมคะว่าบางทีเนี่ยมันมีบางคำพูด บางกระบวนการหรือบางวิธีการที่เขาคุยกันในวงประชุมนะคะและหลายๆคนก็รู้สึกงุนงงสงสัยว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยไอ้คำคำนี้หมายความว่ายังไง แล้วตกลงแล้วเนี่ยข้อสรุปมันคืออะไร หรือว่าตกลงแล้วเนี่ยให้ทำแบบไหนนะคะ หลายๆคนงงนะคะ หันไปมองซ้ายทีมองขวาทีก็รู้สึกงงๆไม่มีใครกล้าถามนะคะ คุณลองฝึกดูนะคะว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณสงสัยนะคะ ในเรื่องของการประชุมนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ คุณลองฝึกยกมือขึ้นนะคะ แล้วก็บอกกับที่ประชุมว่าดิฉันนะคะไม่ทราบว่าข้อสรุปตรงนี้เนี่ยหมายความว่ายังไง หรือถามไปเลยค่ะดิฉันไม่เข้าใจว่าคำคำนี้หมายความว่าอะไร ภาษาอังกฤษคำนี้หมายความว่าอะไร หรือตกลงแล้วเราได้ข้อสรุปหรือยังนะคะ ซึ่งเวลาที่คุณถามคำถามแบบนี้ค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ มันมีอยู่ด้วยกัน 3 อย่างเลยนะคะ ก็คือข้อที่ 1 เวลาคุณยกมือถามคำถามในที่ประชุมนะคะ คุณจะทลายความกลัวค่ะ ที่อยู่ในใจของตัวเองนะคะ มันเป็นการฝึกความกล้าของเรานะคะ ประโยชน์ในข้อที่ 2 ก็คือว่าคุณนะคะได้คำตอบโดยที่คุณไม่ต้องออกไปนอกห้องประชุมเพื่อถามใครก็ช่างที่อาจจะได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ หรือไม่ถูกต้องก็ไม่รู้นะคะ และประโยชน์ในข้อที่ 3 ค่ะ คุณจะได้รับนะคะคำชื่นชมนะคะอาจจะอยู่ในใจหรือว่าเพื่อนอาจจะชมคุณออกมาที่นั่งอยู่ในวงประชุมด้วยกันค่ะว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยคนข้างๆเรานะเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่กล้ากว่าที่ยกมือถามเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคถ้าเกิดว่าคุณสงสัยนะคะ คุณกล้าที่จะยกมือขึ้นถามนะคะก็บอกได้เลยค่ะว่ามันเป็นก้าวแรกก้าวหนึ่งเลยนะคะ ที่คุณฝึกที่จะพัฒนาตัวเอง ซึ่งวิธีการแบบนี้ค่ะ มันสามารถทำให้เราเนี่ยเข้าใจยอมรับตัวเองว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยฉันยังไม่รู้อะไรแล้วเราก็สามารถพัฒนาตัวเองได้นะคะ ก็ลองนำเทคนิคนี้นะคะ ไปใช้ดูนะคะ ได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะกับ Happy Life by Weeranoot บ๊ายบายค่ะ